เคนกับวินนะ
What's up What's up
วันนี้มากับซันจิ
เอาเข้ามา หัวของซันจิซันจิเหี้ยหัวเป็นขี้เลยโอ้โหเหลือง
เดี๋ยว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 ขอดูหน้ามันอีกทีดิ พี่ดูผมมันดิ
นี่นี่ซันจิแล้วเนี่ยซันจิงบน้อย
โอ้โห เริ่มมาจากอันแรกเลยก็คือเราไม่รู้ต้องไปทำยังไงบ้าง
แอะ
อ๋อนี่นี่พี่ว่าน่าจะเอาลูกกอล์ฟมาใส่นี่มันให้เขี่ยลูกกอล์ฟมาแต่พี่ว่าจับเลยน่าจะง่ายกว่า
แล้ว อ๋อ ถูกต้องพี่ ใช่เหรอลูกเล็กๆเนี่ยนะ
เอาไว้ เอาไว้มาด้วย
เออนี่นี่นี่
จริงๆมันมีลูกใหญ่กว่านี้แต่ผมไม่รู้มันกระเด็นไปไหนละ
อ๋อเหรออ๋อมีลูกใหญ่ด้วยเหรอลูกนี้ไม่ใช่เหรอวะอ๋อใช่ไฟเขียว
ใช่ อ้าวแต่ได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อ๋อ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ไปไปไปเดี๋ยวหัวชนวันนี้ผมเป็นนักรบจีนนะ
โอ้ โอ้ยโอ้ย หัวขาด
เฮ้ย
เอา
แล้วพี่เต้แต่งตัวอะไรเนี่ย
พี่เป็นนักรบจีนไง
ใช่เหรอ
นี่ เออพี่ชื่อว่าหวังเฉียวเปี้ยว
โอเค
เนี่ยไปจับเงิน
ชื่อจีนพี่ก็เท่ดีนี่
ฮะ เช่าหนีมา เฮ้ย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  เฮ้ย มันจับล็อกไงอะ
เฮ้ย จับก็คลิกซ้ายคลิกขวา
เอาจับไปจับไปจะจับจะจับบันไดนี่
คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยเออไปไปกันหมด ไปหมดเลย
เอาเอา
ไปกันเล ย
โห แล้วล่วงสองแล้วพี่เต้ไม่ล่วง What the fuck อ่า มาแล้วมาแล้ว อันนี้ไอ้ด่านนี้คือเราต้องต้องไปเหยียบใช่ไหม
เย่เอาให้ยก เอออ้าวไม่ได้ยกนี่หว่าอ๋อกระโดดข้ามไปเลย พี่ก็นึกว่าให้ยก
อ่า แล้วก็เหยียบเฮ้ยไอ้เหี้ย
แล้วไงต่อ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอ๋อ
โอ้
ไม้กอล์ฟมันเป็นไม้กอล์ฟอันใหญ่
โอ้ มันตีเรา
ใช่ใช่
แสลงเมื่อกี้
<laughs>
ไอ้เวรตกใจหมด
เออ แล้วมันเรื่องตัวละครแล้วก็แบบว่าสั่นเลยนะ ข้ามไปง่ายๆไม่ยาก
อุ้ยชิว
เออ อ่ะโง่
อ้าว ไม่มันเดินผ่านไม่ได้เลย
ฮึบเกาะ เฮ้ย
ไม่มันมันมันเดินชิวๆเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ได้
มัน
เฮ้ย
อยู่ได้อยู่เฮ้ยอยู่ได้อยู่เอ
เออขึ้นไป ได้อยู่ โอเค
อ
อ้าว
คือคือมันเดินลงไปชิวๆเลยเนี่ย
อ่ะ
อ้าวเราให้โดดทำไมวะเนี่ย
มันไม่มี มันไม่มีความตกใดๆเลย
เออ โดดทำไมกันวะเนี่ย
แล้วมันให้เราโดดทำไมอ่ะ
โอ้
บ้าจริง
เสียเวลาชีวิตจริงเชียว ไป
เอาล่ะ ต่อไปมีคันโยก แล้วก็มีลูกกอล์ฟ ที่ไหลมาจากข้างบนฝั่งนู้น
โอเคไหนลองโยกสิ
มันคือโยกอะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นโยกแบบว่า อ๋อ เราต้องบังคับลูกกอล์ฟให้ลงมาที่ไอ้
อ๋อ
อ๋อ
ตรงนี้พี่
มันอ๋อมันจะเล่นเหมือนนะเอาเห็นแล้วแล้วฝั่งนู้นโอเคโอเคเดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอลูกกอล์ฟลงมาก่อน
อ๋อให้เราให้ไหลลงนี้
ใช่
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
พอมันไหลลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บพี่เขาโยกไปฝั่งหนึ่งใช่ไหม
โอเค ใช่ปึ๊บ
อ่า แล้วก็โยกเร็วๆไปอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ย
นี่
โคตรชำนาญเลยว่ะ
มืออาชีพโอ้
เฮ้ย พวกเราก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ไปเล่นไปไอไอวินไอเด็กก็ตีนมึงเอาลูกกอล์ฟไปไหนไอวิน
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้วิน ไอ้ที่หายทำยาก เออ เวนอะไรจริงๆ เอาล่ะ เราต้องรอใต้นี้ไป
ไป
เฮ้ย ทันไหมเนี่ย
ปึ๊บไงเดินโยกหน้าด้วยยังไงต่อวะ
เฮ้ยทันอยู่โอเค อันนี้ต้องโดดขึ้นไป
อ้า
โอเค
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ย เด็กเหี้ยมึงดึงหัวกูมาดึงดึงข้างบนไม่ใช่ดึงข้างล่าง
เฮ้ย พี่
เฮ้ยทำไมผมไม่จับมือวินน่ะ
พี่
เอาด้วย
กูบอกให้มึงดึงข้างบน
เอาเฮียโลหมดเลย
ไอ้เวรเอ้ย
ไหนเดี๋ยวผมไปก่อนยุบจุ๊บโอเค
พี่ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เต้ยดึงผมลงมาแล้วน่ะ
กูบอกให้ดึงขึ้นข้างบนไม่ดึงกูลงข้างล่าง
เออ นี่นี่ทางนี้ทางนี้
เอาละ ขึ้นมา
เฮ้ยชุบเออ
เอ อไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ไม่ขนาฝีมือพวกเรา
ไปไปไป
ฮึบเออ
นี่
เฮ้ย
อ้าว
เออ
เฮ้ยทำไมผมกะไม่ตรงวะ
นี่
เออเคนยังไม่มืออาชีพนะเนี่ยเคนมาแล้วเคนมาเคนก่อน
รอด้วย ยี่โอเค
มาแล้ว เออ
อีกอันนึงง่ายง่ายง่ายๆเออ
เออมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะมันก็มีทางขึ้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพวกมึงพี่มีอะไรจะบอก
อะไรพี่
พี่ปวดขี้
อ้าว
อ้าว
สต็อปไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนกันนะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วตั้ง
เนี่ย
จบแล้ว
นานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เออไปเลยพี่ผมรอแล้วทำไมเขาไม่ขี้ตั้งแต่แรกวะนี่ <laughs> ขี้อะไรตอนแรก กูเหลือเชื่อเลยว่ะ
คน พักเบรกพักเบรก
พักไป อะไรวะเนี่ย
มามาต่อต่อ
มามาอ่ะอันนี้มีลูกกอล์ฟแล้วก็ที่เหยียบ
กด
อ่ะเหยียบปุ๊บ
ตี วัว
อ๋อมันต้องตีให้ลงหลุม
ไปไงต้อง
โอ้โห
ตีให้เราตรงกลาง
อันนี้ไงเกิดแล้ว
เกมแล้วแล้วพี่เป็นคนตีเองเลือกเลือกกะความแม่นเรื่องการสวิงนี่ที่สุดยอดแล้ว
อ่ะรอจังหวะ อ่า
วัว นั่นไงเรียบร้อย
ไม่ ไม่ไม่ไม่ลงไม่ลง
เอาเคนตีนะ
ไม่ อ่าผมลองตีดูดิ อ่า
ไอ้วินอ่าวิน
พี่คอย
ไปด้วย
ต่ออ่ะ
ดูจังหวะผมดีๆพี่
ไปด้วย
นี่พอดีเป๊ะ ไอวินไอแม่ย้อยมึงขวางลูกกอล์ฟอะ
เฮ้ย
ชึบ
เฮ้ยเร็วโอ้โหช้าไปช้าไป
โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่สลับกันคนละตาไป
นี่นี่ ดูผมไม่
เคนต่อไป
อ่ะ
ต้องตรวจตา
ตาเคน
ลอยวินลอยวิน
อะไรเลย
มึงไม่ลองโอ้โหมึงไม่กะจังหวะเลยอ่ะมึงเดินเหยียบเลยอ่ะ
มึงไม่ได้ดูอะไรเลย
มึงไม่ดูเลยเออตายไปซะมึงอ่ะ
เดี๋ยวรอมันกลับเดี๋ยวรอมันกลับ
อ่ะโอเคพี่ เฮ้ยอันนี้น่าจะได้ปุ๊บ
ปุ๊บ
เฮ้ยเอ้ยพอดี
เฮ้ย ลงแล้วแล้วไปตกมันจะเปลี่ยนอ๋อตรงนี้มันหมุน
เออ เออพี่ไปดีกว่าหนีวินไปไอ้นี่มันโง่ไปดีกว่า อ้าวกูโง่กว่าเฮ้ย
เดี๋ยวรถตอนนี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วยังไม่ไปหุย
โอ้ใหญ่จังเว้ย
เชื่อไม้กอล์ฟโคตรใหญ่ พี่คิดเหมือนผมไหมพี่
ยังไงอะ
เราต้องรีบไป
อ๋อเกาะ
ไม่ใช่กอบพี่เราต้องรีบเราต้องรีบไป
เอาเหรอไม่ใช่เกาะอ๋อนี่มันจะเกาะมึงรีบวิ่งไปกูด้วยเกาะไปเกาะ
อ่า อ้าวล่วง
มาเคนมา
ว้า
ง่ายๆไม่ยากอ่า
เฮ้ย
โอเค
มาแล้ว
ทัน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 ที่ไหนเนี่ยโอ้โห
ได้ได้อยู่มีรถเอา
โอเคอ๋อนี่นี่ปีนตรงนี้ได้ อ๋อนี่นี่มันมาจบข้างหน้านี้
เออว่ะ
ทันอยู่ทันอยู่
มันกระโดดทำไมวะมันก็ตกข้างหน้านี้อยู่ดี เออ
<laughs> โอเค แล้วก็มีโดดตรงนี้อี้ก
โอ เหมือนกัน
ชืบ
อ่า
ไอวินไปไหนอะ
เพื่อพี่ไปไหนอะ
วินอยู่ไหนวิน
เอ้าเขามากันหมดแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ยืนทำไมตรงนั้นอะ
เอา
เฮ้ยมันมันได้ขับรถกอล์ฟปะวะ
เออเหมือนจะใช่ว่ะพี่
มามาขึ้นรถขึ้นรถ
นั่น อ่ารอวินก่อนรอวินก่อน
ขึ้นรถมาก่อนไปเดี๋ยวพี่เป็นโชเฟอร์ขับให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเหยียบหูไป อ่ะไปเลย
ไม่ ซันจิไม่มี
ไป
เฮ้ยเกาะไปด้วยเกาะไปด้วย
แรง
ไปต่อไว้แน่น
เอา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 ล่วง
เอา
ล่วง
กลับไว้ก่อน
เชื่อผมว่าไม่ถูกต้องว่ะ ผมว่าไม่ใช่ละ
ผิด
แล้วเข้าผิด
ไปไงอ่ะ
ผิดคันแล้วเปล่า
อ๋อมันให้มาจอดตรงนี้เปล่านี่ไงใช่ป่ะจอดเทียบแล้วขึ้นเหรอ
จะ แล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะ
พี่ปีนขึ้นแล้ว
แต่มันมีกล่องไม้ตรงนี้ว่ะพี่ เนี่ยมีกล่องไม้อันหนึ่งหรือว่าผมต้องเอากล่องไม้ไว้ข้างหลังรถนี้ป่ะ
มันต้อง
ใช่ไหม
เออว่ะ
แล้วเอากล่องมาไปไหนอะ
เราปีนอ๋อพี่รู้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาว่ารถเดี๋ยวเราต้องเอารถให้ใกล้ๆข้างหน้านี้ก่อนแป๊บนึง
ไม่รู้อ่ะ โอเคพี่
แป๊บนึง โอเคพอโอเคพอ
แล้วพี่เอาพี่เอากล่องไปไหนอะ
อ่ะแล้วกล่องไว้ไหนพี่
เอาไว้ข้างหลังแล้วเราก็เหยียบก่อนแล้วก็ปีนขึ้นหลังคานี้
อ๋อจีเนียส
นะ เออ
เฮ้ย
เอาเอากล่องขึ้นอันนี้ให้ได้ก่อนผมว่า
เป็นไปได้ไง
ผม
ว่ามันมีอะไรผิดพลาด
อ๋ออ๋อพี่พี่อยู่ข้างบนไงแล้วก็ผมส่งไป อ่ะแล้วพี่ก็รับ
เออ
นี่
เออ
อ่า
เออ
อ่า
แล้วไงต่อ
ผมไม่น่าใช่ว่ะ
แล้วก็แล้วแล้วแล้วก็วางแล้วก็กระโดดเอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เต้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 พี่เห็นอะไรป่ะ
แล้วเราจะ อะไร
มันมีสามกล่องอยู่ข้างบนนะ
อ๋อ
เอ้า
อ๋อ
ต้องเอากล่องขึ้นมาวางไว้ตรงนี้ป่ะแล้วก็ปีนขึ้นไป
ใช่ไหม
เออว่ะ
เอาพี่มาขี่คอทำไมเนี่ย
โอ้
อันนี้เหรออ๋อ
อ่าแล้วก็แล้วก็ปีนขึ้นไปหยิบกล่องใช่ไหม
เออใช่ใช่
นี่ไงหัวรถ
ไอ้ได้อยู่
อ่านี่ไงนี่ไง
เออปีนได้เลยว่ะเออ
ได้ ได้อยู่ได้
ออกมาทำไมวะ
แล้วแล้วแล้วก็กระโดดไปตรงนี้นี่ไม่ต้องใช้แล้วกล่องอ่ะ นี่แล้วก็
เออไม่ต้องใช้กล่อง
อ๋อ เออ
เออ
อ๋อ
กูขับรถมาอย่างเงี้ยถูกแล้ว
เออถูก
นี่
เออ
แล้วถูกแล้ว
ไปไง
อ้าวแม่งเสือกมั่วเสือกถูกเฉย
เฮ้ยความคิดเนี่ย คือถ้าเราเล่นคนเดียวนะเว้ยพี่เรางงนานเว้ยต้องเล่นกันสามคน
โอ้โห
เออ
สมองรวมกัน
แล้วก็อ่ะเอาเอาลูกกอล์ฟไป
กูมั่วมั่วจะถูกคิดดู
เออถูกเฉย เอาล่ะ let's go โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยมีรถกอล์ฟอีกแล้วว่ะพี่เฮ้ยบังคับได้ด้วยคันนี้เฮ้ยผมรู้ละ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเองขึ้น
อ๋อ
โอ้โหมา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 ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่ขับเอง
ขึ้นขึ้น รอขึ้นรอขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
ชิปชิปอ่าไปเลย
พี่ นะพี่เป็นโชเฟอร์นะ
จัดการ
เฮ้ย
เฮ้ยถอยหลังไปทำไม <laughs> เออพุ่งเข้าไปเลยยาฮู
เฮ้ยถอยหลัง ถอยหลังไปแล้วจ้า อ๋อ
ยาฮูเอารถคว่ำรถคว่ำ
เฮ้ย
เอ้ย
เหวเหว
เอ้ยมันน้ำอ๋อมันเป็นน้ำผมนึกว่า
เอาน้ำตกใจนึกว่าเหวไอ้ชิบหาย
เออ
วู้
เอากล่องกล่องกล่องอ่ะกล่อง
ภาพแล้วกูหลอนหมดแล้วเนี่ย
อ่าโอเค
อันนี้กล่องกล่อง
ประเด็นคือรถทับกูไงกูออกไม่ได้
ยกรถได้ไหม
เอาเอากล่องให้พี่เต้ยกัน
ไม่รถเขาทับ
พี่ก็จะได้ปีนกล่อง
เขาจะปีนได้ไงรถเขาโดนรถทับ
ไม่ ก็ปีนกล่อง
ได้ไหมโอเค
อ่ะกล่องกล่องอ่ะ
หัวกูก่อนมึงดึงเรา
มึง คือมึงเอากล่องไปใส่หัวพี่เต้ยไงแล้วเขาจะปีนขึ้นมายังไงไอชิบหาย
เอา ดึง
เออ
อันนี้ผมฟัง
ดึงหัวดึงหัวดึงหัว ดึงหัวเออเออ
เออขึ้นล่างขึ้นปล่อยมือปล่อยมือกันเออ
กูเสียมันจะลื่นเลย
เออเอาแล้วต่อไปอะไรเนี่ย ไอหลุมนี้มันคือหลุมอะไรอ่ะ
ไม่ให้ลูกกลมมาใส่นี่ป่ะ
ไอวินลองลงไปดูดิ ไอวิน
ไหนไหน
ลองลงไปหลุม อ๋อไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรเสือหลุมเมื่อกี้
ไม่
เอาด่านต่อไป
ไม่มีอะไร
อ๋ออันนี้คือเราต้องกระโดดข้ามแล้วก็หลบไม้กอล์ฟ
อ่าวิ่งหลบวิ่งหลบไม้กอล์ฟ ไม่ยากไม่ยากดูสเต็ปพี่เป็นตัวอย่าง
อ่าไปก่อนเลยพี่ไปทีละคนไปทีละคน
ไม่น่าเลยกู
โดนโดนช้อนไปทีนึงเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูที่ถูกต้องผมคำนวณมาแล้วยาฮูนี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยอันที่สาม
ช้อนแกง
จังหวะนี้แหละ เฉย
อ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
ไอ้เจ๊ เฮ้ยผ่านเลย
อ้าว
เอา
ไอ้เคนแซงเราเฉย
เอา
ไปอยู่ตรงจุดผ่านเฉยเลยเวน
พี่พี่พี่เคนโป
ไปเร็วกว่าใครเพื่อน
พี่เคน
อันนี้
โอเค
โป
อะไรเนี่ย
เหยียบแล้วเขาก็มีอ๋อเป็นด่านเหมือนเดิมพี่เราต้องบังคับ control ด้วยแต่ไม่รู้ว่า control ทางด้านไหนอ่ะ
นี่นี่ไปฟังฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฮะอ๋อนี่ฝั่งซ้ายชัดเจน
อ๋อ โอเคถ้างั้นพอดีเป๊ะเลยดิใช่ไหม ปึ๊บ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ค่อยไปฝั่งขวาตอนขึ้นข้างบนพี่ขวาเลย
ปึ๊บ
เชดเค
โอ้แล้วมึงจะลงหลุมกอล์ฟ
ทีเดียว
จีเนียส
มัน
อ่าโอ้โหมีซาว
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
ด้วย
นี่ไงประตูก็จะเปิดนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อุ้ยอันนี้ ไฟไฟไฟ อาร์ จี บี
อ๋อนี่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 
ไฟ อาร์ จี บี
กูเห็นแต่สีเขียวมึงบอก อาร์ จี บี มึงตามึงบอดสีปะเนี่ย
อาร์ จี บี สิบหกล้านสี
โอเค
เฮ้ยพี่ว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเคนมันทางตันอ่ะป้ายหลอก
อ้าว โอ้โห
ไม่ผมว่ามันต้องชนเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเราต้องไต่นี่ไปปะเกาะไอตัวนี้ไปอ่ะเฮ้ยใช่ใช่ใช่เราต้องเกาะไป
อ๋อใช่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 ไม่มีอะไรกันหมดเออเออ
นี่ไปไปไปเออจับหัววินไป
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวจะหลุดหัวจะหลุด โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไม่ใช่ผมมึงนะเนี่ยกูว่าสี
เจ็บเจ็บโอ้ย
สีที่เห็นเหลืองๆอ่ะมันเป็นตัวมึงเลยดีกว่า
ต่อด้วย
โอ้โอ้โหดึงหัวแทบขาดเอา
เฮ้ย ปล่อยจืบโอเคพี่ผมผ่านแล้วผมผ่านแล้ว
เอาอีก แล้วแล้วกูทำเพื่ออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เหาะเหินไปหามาเลย เอาเอ้ยเอ้ยวิน save ชีวิตไว้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ดึงหัวเร็วดึงหัวเร็ว
ไอวินช่วยพี่เต้ยไว้อ้าวชิบหาย
เออ ดึงหัวรุน
เออกูถือกูถืออยู่เออเออ
เออดึงดึงเออดึงดึงเออ
เออ เออดึงกระโดดเออกระโดดเออ
เออ ดึงยก ยกยกนิดยกหน่อย ยกนิดยกหน่อย
เออเอ
เออ
เออ
อ
คนละโครงการคนละครึ่งโครงการคนละครึ่ง
โอ้ยเหนื่อย
เออ อันนี้
นี่ไงผมไม้กอล์ฟ
อ่าไปเลย
อ่า
อ๋อตะวิงฝั่งนู้นตะวิงฝั่งนู้นไปไปเหวี่ยงไป
<laughs>
ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
ไม่ ไม่มีความตรงใดๆ
เออแล้วมันเหวี่ยงยากกว่าได้อีกคนนี้
ผิดพลาดทางเทคนิคนิด
เฮ้ยจับ
ไหน
จับ
น้อย
พี่กระโดดที่พี่กระโดดเออ
ไม้ยาก ก็จับไม้ไม่ได้
มันยากตรงไหนเนี่ย ไอ้
<laughs> พี่ยังจับไม้ไม่โดนเลยพี่บอกยาก
มัน
นี่
เป็นพวกมึงไอวินไอเวนเล่นเหวี่ยงไม้กอล์ฟ
ก็ยากเหมือนกันนี่ว่า เออ
เอาไปเหี้ย
มันไปไม่ถูกเลย
แล้วกูมาอยู่นี่เนี่ย มาได้ไงเนี่ย
ผมว่า
ไม้กอล์ฟจับยากเฉย
ผมว่า ผมว่าตาพวกเรามีปัญหาแล้วว่ะ เฮ้ยผมได้แล้ว
เอ้ยเคนจับได้แล้ว
เออเอาล่ะผมจะตั้งหลักก่อน
ไปตรงๆไปตรงๆ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเออ
ปล่อย เออ คนอื่นก็จะจับง่ายๆหน่อย
แล้วก็ข้ามปึ๊บปึ๊บชึบโอเคสวยงาม
อ่า
ไปด้วยไปด้วย
ไอ้วินมันถ่วงน้ำหนักทีละคน
ชิบหายเลย
ไอ้เวเลยอ่ะเดี๋ยวชมพร้อมกันเบี่ยงพร้อมกันสองน้ำหนัก
โอเคโอเค อ่า
เอ้ยมันอาจจะแรงขึ้น
ไป
เออเอาเอา
สวย
กูนี่คิวเฉียดตลอด
ช่วยช่วยไปก่อนเออ เอาชูมือขึ้นก่อน
อ่ะ ข้ามมาเออสวย
เออ
เออ
ง่ายหน่อยตานี้
เออ เฮ้ยภูเขาลาวาว่ะพี่
เรามาดูระกำเหลือเกิน
เฮ้ยลาวา
มามา เอาไงอ๋อมันมีลมเป่าขึ้นข้างบนเว้ย
ใช่
ไม่ยากไม่ยาก
ลองดูสิ อ้าวที่มันหายตาย
พี่เคนหายตัวได้ไอ้เหี้ยคามุยคามุยไปเร็ว
อุ้ย
คามุยไปเร็ว
มาดิ
ยาฮ
ไป
กูขอก่อนก่อนไอ้วินทำ
ู
ไปก่อนเลยพี่เต้
เสียอีก
เออนั่นแหละพี่เต้สวยพี่
ไปดูพี่ตัวอย่างไอ้น้อง
สวย
เออไปก่อน
ไป
ไปก่อนเลยพี่เคน
โอเค
มา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันไม่ทันรอก่อน
กาดีๆกาดีๆ
เอ
เอ
อสไปเดอร์แมนสไปเดอร์
อ ไปด้วยกัน
กูบิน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 อ่ะกูบิน
แมน
เออช่วยกันช่วยกัน
ชิบหายแล้วไอ้วินมึงไปก่อนเลย
ช่วยกันช่วยกัน
พี่เคนพี่เริ่มใหม่แล้วเมื่อกี้
เออ
เออ
ดึงดึง
พี่ตกลาวา
ดึงก่อนได้ดึงก่อนได้
เออเออมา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 
เออ ดึงก่อนเออนิดนึงเออ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยมือเลยวิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาพี่ไอ้ทรยศไอ้สัตว์ กบฏ พี่เคนกบฏ
อ่ะแล้วพี่เต้อ่ะพี่เต้ผ่านแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไม่พี่โดนไอ้นั่นเป่า
พี่เราไม่จับผมทำไมเนี่ย
ตกลาวาเลย
ว่าเราทำได้
เอ้ยเอ้ย
ช่วยกันช่วย
เอ้ยวินจับไว้เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงเออ
เออช่วยกันช่วยกัน
let's go
เหลือตานี้เลย
อันนี้ไปไหนอะ
ระวังด้วยเดี๋ยวพัดต้องกัดจังหวะนี้ไม่งั้นตกเลยนะลมมันพัดตกได้เลยเว้ย
พี่ไปก่อนเลยพี่เคน
เรา ยาฮ
โอ้ยโอ้ยูเยอะไปสองคนเลย
อ่านี่ผมมาได้เลยนี่นี่เดี๋ยวได้เลย
อ๋อ
เอ้ามาถึงแล้วน่ะ
เออ
ใช่ใช่ผมได้ละ พี่มาได้ไหม
ดูพี่ดูพี่ดูพี่
ลมไม่มาเอาเนี่ยมาแล้ว
เอาไปไหนเฮ้ย
ไม่ถึงว่า
สวยพี่กลับ เอาไปเต้ยอยู่นี่ช่วย
ผมต้องปล่อยตาย
ช่วย
ไป
ช่วยไปเต้ย
ไอ้เหี้ย
เกิดไหมไม่เกิดไหม
อ้าวเกิดใหม่มาไวกว่ามึงอีก
เอาอยู่ตรงไหนอะเอาอยู่ข้างนอก
อ้าวอยู่ไหน เมื่อกี้เมื่อกี้หากันเพียงเอื้อมมือ
ไม่ใช่ร้อยกูดี
เฮ้ยพี่เต้ยพี่เห็นอะไรป่ะพี่
พี่อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันบอกทางออกว่ะพี่เห็นไหมป้ายทางออกอ่ะ
อ๋อเออเออโอเคโอเค
มันมีสองสีอ่ะไปสีไหนดิแดงกับน้ำเงิน
พี่เคน
อ่า ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายก่อนเลย
พี่เต้ยไปสีแดงก่อน
อ่ะ
พี่ไปก่อนเลย
ตัวสีแดงไป
อ่ะพี่เต้ไปก่อนเลยพี่
ไปก่อนเลย
แล้วไงอ่ะมันได้เกาะ
อ๋อ อ๋อมันต้องเข้ารูมันต้องเข้าเอา
อ๋อมันต้องเข้าร
อ๋อ
แล้วพี่พีู่ไปทำอะไรตอนนั้นน่ะพี่เต้ย
อ่ะแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูติดกูติดกูติดแล้วกูผลักมึงบอก
ไอ้ได้ไง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวช่วยดัน
ช่วยกูดัน กูติดเออ
เอา
ทิ้งไปเลยไปเฮ้ยพวกเราไปสีน้ำเงิน
เอาแล้วแล้วแล้ว
ไปไป
หมดเลยไหม
สีน้ำเงินกันสามคนไป
เออไปสีน้ำเงินเลย
เดี๋ยวนับนับหนึ่งถึงสามแล้วก็
เข้าในรู
ต้องให้ลงไปอ่ะ
นับหนึ่งถึงสามหรือเปล่าแล้วก็ค่อยเข้าพร้อมกัน
เออ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามเข้าพร้อมกันมัน
เออ
ก่อไว้ปะ เฮ้ยนี่เนี่ยนี่เข้าได้ละ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาเออเข้ามา
เอออ๋อเข้าทีละคน
พี่เต้
ทีละคน
ไอ้ติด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 แป๊บนึงอ่ะเออ
พี่เดี๋ยว เพิ่งขยับนะเดี๋ยวเพิ่งขยับนะ เดี๋ยว เพิ่งขยับเออ ใส่ไปแล้วเออไปไปแล้วขับไงอ่ะ
มึงขยับไอ้วินเดินไอ้วินเดินไอ้วินเดินก่อนเดินก่อนเข้ามาในหลุมก่อน
เดินเดิน ไม่ไปไม่ได้ละเนี่ยเออเออได้ละเออเออไปละ
ได้อีกไอ้ไปแล้ว ไป
กินละกินละกินละ
ไป
กินละเออ
อ๋อ
ยาฮู
นี่เข้าหลุมใหญ่
เฮ้ยมัน control ไงอ่ะ มัน control
มันไปเอง
โอ้ไปเองแล้วตอนนี้
ไงอ่ะอ๋อมันไปเอง เอ้ยเอ้ย
โอ้
หลุมมันเลอะเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย หลุม
โอ้
โอ้โห
ตัว
ยาฮู
ผมอยู่แล้วล่ะ
โอ
ไปแล้วครับผมจังหวะนี้
้
เฮ้ย
อ้าว
hole in one
ปลดล็อกด้วยแสดงว่ามาถูก
ใช่อ้าวจบ
อ้าว
โอเค